ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปากซันนะครับ กำลังเลาะเมืองปากซันดู อันนี้เป็นเส้นของเข้ามาทางโรงแรมดอกจำปานะครับ มาไม่ใช่เส้นหลักของปากซัน มีสาวปากซันเป็นโซเฟอร์ เดี๋ยวเราจะขับเลาะดูบรรยากาศ รอบๆเมืองปากซันนะครับ
อยู่ลาว อยู่บ้านซัน มันก็บ่คืออยู่ไทยคืออยู่ไทยก็เจ้าขายหวยเต็มที่แม่นบ่อยู่ลาวนี่เขาขายทุกที่
วันนี้วันพุธนะครับ เดี๋ยวเรานั่งไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นคน ขายหวย แคมทางนะครับ บนฟุตบาท
ลองดู
ไป
มั่วมั่ว
พาไปไหนก็ไปนะครับ
อ๋อเขาบ่เคยมาเส้นนี้เนาะ
ไม่เคยมาเลยเส้นเนี้ย
เออ นี่แถวนี้มีแผงโซลาร์เซลล์เหรอมันบอก ยกไฟนะนะ
เออเห็นไหมไอก็จะมี ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็นเสาเป็นเสา นะครับ เออทางนี้ก็ดูแบบร่มรื่นดีนะ
อืมแม่น
ดูเงียบสงบดี
บ่คือในเมืองเลยเนาะแบบกลุ่มหลายคนหลายตรงนี้เพื่อนก็มีแต่หลังคา
นี่คือปากซันนะครับ โอ้ถือว่า ผังเมืองก็สวยนะครับผังเมืองดูสิ ผังเมืองทำไว้ได้สวยมากเลย ก็รอความเจริญเข้ามาให้เยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ
ว่าจะพาพี่เอกหลงทางนะ
ไปเรื่อยๆไปนู่นแหละ
สมอง นี่เข้านี่เข้านี่
อ๋อ
นี่
ทางไปไหนเนาะวัด
เด้ เห็นป้าย
วัดวัด วัดทาง
ทางขึ้นวัดอนุสรณ์ไซ
อ๋อทางขึ้นวัดอนุสรณ์ชัยไซ คงจะเป็นวัดนะครับตรงนี้ เห็นศาลาการประเรียนแล้ว อันนี้เป็นวัดอะไร
วัดอนุสรณ์ไซ
เหรอ
อันนี้แหละวัดบ้านอนุสรณ์ไซ
อ๋ออันนี้เป็นวัดบ้านอนุสรณ์ชัยนะครับ
จอดไซ
ไปทางโน้นมันจะมีทางขึ้นไป
ขึ้นทางนี้อย่างเดียว
อ๋อ
รถเต็มเลย
ไม่พี่เห็นตรงนั้นอ่ะ โอ้สวยงามมากครับ
โอกาขี่เข้าไป
ดูสิ เดี๋ยวเราเลยไปนิดนึง
เข้าอ่ะ เลยไปนิดนึง
ขึ้นไปไหว้ได้ไหมนี่
พี่เอกสิไปถามเพิ่นบ่
ถามว่าไง
ขอถ่ายได้บ่
โอ้ โอ้ยถ่ายได้อยู่แล้ว
ฉันขี่เข้าไปเลยเนาะ
มันไม่ได้อ่าขี่เข้าไปเลย เดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ
คนหลายเนาะ
อือหือ
รถหลายนะสังเกต
เออ
ขึ้นมาเห็นยัง
โอ้วัดใหญ่อยู่นะครับ มาซ่อมแซมมั่งเนี่ย พระพุทธรูปจอดนี่แหละ
โอเค
นี่นะครับคนนำทางนะครับ คำล่าคนเดิมครับ ตอนนี้อยู่ปากซัน ตอนนี้อยู่ปากซันอันนี้ตั้งอยู่บนเนินนะสวยตอนแต่ก่อนนี่เคย เคยเห็นไหมนี่หรือสร้างใหม่
สร้างใหม่อันนี้ก็สร้างใหม่อันนี้ก็สร้างใหม่เข้าแต่ทางนั้น
อ๋อตอนเป็นเด็กมาก็ไม่มีใช่ไหม อ๋อเคยมาอยู่ใช่ไหมนี่
มาแต่ว่า
นานแล้ว
นานแล้วเพราะว่าทางมันก็บ่ดีปานใดนะคือเห็นอะไรไปวัดที่วัดหนึ่งมันไกลกว่า
อันนี้ทางขึ้นน่าจะทางเดียวแต่อยู่บนเนินเลยนะ เนินสวยเลย โทษครับอาจารย์ครับขึ้นขึ้นไปไหว้ได้ไหมครับ ขึ้นไปไหว้ได้ไหมครับ ครับครับ อ๋อขึ้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขึ้นคนเดียวก็ได้ อันนี้เป็น ซีกหนึ่งของเมืองปากซันนะครับ ผมว่าหลายๆคนก็ ไม่น่าจะได้มาที่นี่นะครับที่ถ่ายคลิปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะข้ามฝั่งมาแล้วก็เดินทางไปยังเมืองอื่นต่อ <coughs> น่าจะเป็นไม้ไม้แดงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะเป็น พระอุโบสถ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นศาลาการประเรียน สำหรับตรงนี้ก็จะตั้งอยู่บนเนินนะครับ บนเนินก็เลยค่อนข้างสูงมากเลย นู่น ไปฝั่งนู้นก็ฝั่งไทยนะครับ ฝั่งนู้น โอ้โห สูง น้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่งรอไม่ได้ใส่ผ้าถุงมาก็เลยไม่กล้าขึ้นมา เดี๋ยวผมไหว้พระก่อนครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ชันมาก เดี๋ยวพี่จะถ่ายภาพ นิ่ง ขึ้นมาสักภาพ เราไปตรงนั้นเดี๋ยวเดิน เดินยาก ก้อนหิน มาเป็นแบบให้หน่อยถ่าย ไม่ต้องเห็นองค์พระด้วย เดี๋ยวผมก็จะออกจากวัด ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไป ยังบ่หอดโมง
เลาะก่อนใช่ไหม
เนี่ยอ่านไปนี่แหละ
นี่ครับไปขึ้นไปเมื่อกี้ร้อยเมตร แล้วโต๊ะขายหวย วันนี้วันพุธวันหวยออกมันออกวันนี้เลยเนาะ ขายหวย ลุ้นจันทร์พุธศุกร์เนาะ
ลองเสี่ยงดวงดู
เลขอะไรอ่ะจอดลองจอดด้วยสิจอดน้องคนนี้เลย <laughs> เด็กน้อยจอดไม่ทัน ไอ้เส้นนี้ยังไม่เคยมา เส้นนี้ เนาะเส้นนี้ยังไม่เคยมาเนาะ มันมีด้วยนะเอ้ยมันมีธนาคารอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เส้นนี้ เอ๊ะทำไมไม่ได้มาเนาะ แปลกจัง
มันบ่มีกิจที่จะท่องผ่านทางนี่นะ
ไม่ก็แบบ
สวยไหม
เออสวยสวย
สวยสวย
เราก็เฉียดไปเฉียดมามันก็เออมันเมืองใหญ่เมืองใหญ่อยู่นะ
เออง่าย
อ่า เป็นบรรยากาศเมืองปากซันช่วงเย็นๆนะครับ โอ้ยถอยมาไม่ดูเลย
จังสี่ละคนลาว
เอ้ย เจ้าแหม ให้ให้ให้ <laughs> เดี๋ยวลองเสี่ยงเสี่ยงดวง โอ้ย มีมีเลขเด็ดไหม <laughs> ตกใจอะ เอาเอาเลขอะไรดี
เอา แล้วแต่
อืมเฮ้ยรถไม่มีป้ายทะเบียนเลย ว่าจะซื้อป้ายทะเบียนหน่อย
เลขอะ จะอยากได้เลขแบบไหน
อืม
อันนี้คือ
ออกออกกี่ชั่วโมง
ตำรา ฮะ
ออกกี่โมง
แปดโมงครึ่งออกแปดโมงครึ่ง
อืม อืม
บ่มีปัญหาแล้ววะ บ่มีปัญหาแล้ววะเลข สุ่ม <laughs> อันนี้
หรือสุ่มบ่
จะฝันดีอย่างบ่
ไม่
นี่ มันมีเลขสองโตสามโต ห้าโตหกโต
อืม
เนี่ยหรือว่าเลขสุ่มก็มีอยากได้เลขสุ่มบ่
อ่าเลขสุ่มก็ได้
สุ่มมั่ว
สุ่มมั่วโอ้ยมีมีสุ่มมั่วด้วย
เออแม่นสุ่มจักโต
เอออ๋อ อ๋ออ่ะ
เอาสุ่ม
พี่พี่ไม่เข้าใจก็คือ เอาไปเลย
คือเราเราสุ่มเลยในเราบ่ได้ระบุว่าตัวนี้ห้าสี่สามหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าได้
สุ่มจักโตสี่โตห้าโตหกโต
สุ่มเลยสุ่ม สิ ขายยังไง
ก็ เลย
ขายเป็นป่อง ป่อง ป่องละพัน หรือว่าสิป่องสองพันก็ได้
อืม
อืม
เอาป้องละเท่าใด
เอาเท่าไหร่
เอาป้องละพันเนาะ
อ่าปองละพัน คนคนมาซื้อกับน้องเคยมีถูกไหม
ฮะ
คนมาซื้อกับน้องเคยมีคนถูกไหม
ถูก ถูกห้าแสนล้านหนึ่ง
โอ้ขนาดนั้นน่ะ
โดย
ให้พี่ถูกนะ
เขาแบบเลขหกตัวนี่บ่ค่อยมีไผถูก เอาเลขสองตัวสามตัวนี่อ่า
อ่ะ อ่า
ซื้อนำก็ถูกห้าแสน
ว่า ขอเจ็ดหนึ่งด้วยก็ได้แค่นั้นอันนั้นก็สุ่มไป
สุ่มเลขจักโต
พี่ไม่รู้เรื่อง
สองโตสามโต
เอาสองตัว
เอาสองโต เจ็ดหนึ่ง โอเคกับ เออ
ขึ้นหัว
รถสามแปดออกเลยแปดเจ็ดหนึ่งไปเลย อืม เอาเจ็ดหนึ่งซะอีก
เออมันต้องแบบพิมพ์โทร
โอ้พิมพ์เข้าเลยบ่ได้
อืม ถูกรับเงินที่ไหนนี่
ก็เบิ้งอันนี้
ข้างฟิตเนส
อ๋อ
<laughs>
ข้างฟิตเนสปะ
แถวบ้านเฮาฮะ
นะอ๋อฟิตเนสที่ใหญ่ๆเหรอ
อืม เออข้างนั่นแหละ
อ๋อ เขาใส่มาแล้วนะเขาจ่ายเงินนะ
เออจะอยากเบิ่ง
สอง
ขายดีไหม
ได้ขายอยู่
อ๋อเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
โดย
เรียนอยู่มไหน
ปห้า
มห้ามีทั้งหมดกี่ม
เจ็ด
เจ็ดม
มเจ็ด
อีกอีกสองมก็จบจบแล้วมันต้องไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีใช่ไหม
โดย
อันนี้คือจบระดับมัธยมเนาะ อ๋อเรียนอยู่ที่ไหนเนี่ย
ห้องสอบปเนี่ย
อืม
ไก่เนาะ
<laughs> มเท่าไหร่นะมมห้าใช่ไหม
มสองปักเนี่ยอยู่เออมห้านี่แล้ว
นะ อวยพรเนี่ยอวยพรให้เนี่ย
ต้องหวาน
<laughs> โชคหมาน <laughs> ขอบใจเด้อ
ว่าแต่กัน จะอวยพรเรากลับนะ
อ่ะไป
ขายดีเด้อ
ขายดี
ไปซื้อน้ำเต้าหู้ น้ำน้ำ เต็ม
ๆ <laughs> อะอะไรเต็ม
ขายเลข ขายเลข
อ๋อ
นี่พี่เอกไม่อุดหนุนอุดหนุนน้องทางนี้หน่อยไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวก่อน อ๋อมาเอ้ามันมาโผล่ตรงนี้ พี่จำได้แล้ว <laughs> เพิ่งจำได้นะนี่
อ๋อ
มาโผล่ตรงที่พี่พักเดิมเนี่ย โอ้บรรยากาศเย็นสบาย แดดร่มลมตก ขับรถชมเมืองปากซัน
เรื่องอย่างอีกมันมีแต่ป้า
อ๋อนี่ผมเคยพักที่นี่ ตรงนี้เราก็จะไปตลาดนะครับตรงนี้คือตลาดปากซัน ตลาดปากซัน ตรงไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสิบสามเนาะ
อืม
อ่าถนนหมายเลขสิบสาม โอ้นู่นครับตลาด ตลาดกำลังปรับปรุงใหม่นะครับ
เข้าไปแล้ว
ปรับปรุงมันจะเป็นคิวรถด้วยเนี่ย นู่น น่าจะใกล้เสร็จ
อุดหนุนน้องหน่อยไหม ดอ
อ๋อร้านเต้าหู้ตรงนี้
พี่เอกจบง่าย
อ่ะ
เข้ามาเลย
เออ
ขายกันไหน
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อย <laughs> อ๋อมีอายด้วย
ขายยังอะดิ
เอ้าไม่มีน้ำเต้าหู้เหรอ
เบิดแล้ว
เหรอแล้วอันนี้จะไปกินกับอะไร
กินลาลาแล้ว
เหรอ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากกินละลาก็อร่อยเนาะ
ใช่ก็
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ร้านร้านนี้อยู่ตรงซอยข้างตลาดปากซันนะครับ ขายขายยังไงนะเนี่ย
อันห้าร้อย
พันห้าร้อยเราซื้อเท่าไหร่ สิบพัน ครับขายดีๆนะครับขอบคุณมากครับ ครับ สาวอาย นึกว่าจะเข้าไปในตลาด
โอ้มาขอหวย
อ๋อ เราก็มาเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสามนะครับ อันนี้วัดนี้ผมก็เคยเดินผ่านถ่ายแล้วนะครับแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ทางนี้ก็จะไป เวียงจันทน์นะครับนครหลวงเวียงจันทน์ เท่าไหร่กี่กิโลนะร้อยกว่าร้อยสามประมาณร้อยสามสิบ โรงแรมก็เยอะอันนี้ก็โรงแรม สุนันทา นี่รถ เวียงจันทน์ปากซันนะครับ อันนี้เขาขายหมูหรือเปล่าเนี่ยลูก้า
แม่น
อ๋อเป็นรูปหมู เบเกอรี่ เดี๋ยวห้าโมงครึ่งคำล่าก็จะมีนัดกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินจุ่มกัน จุ่มที่นี่อร่อยนะ
ว่าแท้วะ
แซ่บ
ลอง
ส่วนทางนี้ก็จะไปที่ท่าเรือนะครับท่าเรือข้ามไปประเทศไทย ด้านหน้าไปเวียงจันทน์ อันนี้เป็นสวนสาธารณะ
สบายดีแขวงบริคำไซ
สบายดีแขวงบริคำไซ
ข้ามเลย เออชื่อใส่เอื้อยบอ
เดี๋ยวเราเอาของไปฝากพี่สาวคำล่าก่อนนะครับ
นี่เองแถวบ้านข่อย
พักก่อนก็ได้ ชิบ
เอกดู
ฮะ
ซื้อใส่น้องบออันนี้นักเรียนทางนั้นเลย
อ๋อ ฝั่งโน้นก็จะมีขาย หวยนะครับ รถที่เห็นมาอย่างนี้คือมาจากทางเวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะไปกินจุ่มกัน เดี๋ยวเราจะไปร้านจุ่มกันนะครับ
รถหลายเด้อ
อ๋อไม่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 เท่าไหร่ เพราะรถเยอะแต่เขาไปนั่งอยู่ตามนู้น ถึงร้านจุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจุ่มนะครับที่ปากซันนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับที่ไทยนะครับ ถ้าไทยก็จะอาจจะไปเรียกว่าเหมือนพวกซุกี้ อาหารก็ปกติครับมีลูกชิ้นปลาอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึก มีปลาหมึกมีสไบนาง ปลาหมึกแช่แข็งมา มีผักมีฮอทดอก
ใส่หมด
อ่าใส่ไปหมดละ เดี๋ยวพอดี มีเพลงนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาต กิน จุ่มกับน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนเข้ามาอีกคนนึง เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะกินกัน ยังไงก็ขอ ลาคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับ เอ้าบ๊ายบายหน่อย เดี๋ยวก็ ขอลาคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ